โอเค สวัสดี user ทุกท่านวันนี้มาเล่น map PARKOUR แล้วครับผม <laughs> จัดไป you know <laughs> you know โอเค มา เกี่ยว โอ้เยี่ยม สตาร์ทมี โอ้โห อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวมันมีเวลาอีกแล้วเหรอ คือแบบ เจริญนะฮะ ไป10 วิ1 วิ โอ้ ไม่ต้องนับเป็นวิ <laughs> โอเค จัดไป อันนี้จะมาเจอกันหลากสีกันแล้วนะครับผม <laughs> สุดยอด นะฮะ เอ้ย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 อุ้ยเกือบ โอเค เมื่อกี้เมาส์สะบัดไม่ใช่นะฮะ ก็คือแบบเผลอนะฮะ โอเค จัดไปยาวๆนะครับผม you know <laughs> you know อีกแล้ว Oh my gosh นี่ user บอกชอบตอนที่ผมพูด Oh my goodness ก็ Oh my god คือ <laughs> ก็ไม่ทราบนะฮะผมโอ้โหด้วย ไปไหนต่ออ๋อ อันนี้ก็ได้ อ๋อ โอเค เฮ้ย เยี่ยม ปุ๊บ สีแดง เฮ้ย โอเค ผมไม่รู้ทางนะ ผมเพิ่งโหลดมาเล่นๆเลยนะเนี่ยเฉพาะแมปนี้ตั้งแต่เล่นตั้งแต่เวอร์ชัน 1.8 ขึ้นไปนะครับผม โอเค อย่าตกเป็นพอนะฮะด่านแรกๆง่ายอยู่นะ เฮ้ย โอเค checkpoint เอาไปไหนต่อพวก ไอ้นี่มันมีวนหลายรอบนะ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเกือบตก โอ้ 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 ลงเลย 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 แป๊บนึงใจเย็นนะโอเค เยี่ยม เยี่ยม โอเค เยี่ยม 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 เดี๋ยว 4 บล็อกว่าแล้ว โอเค เฮ้ย อีกแล้ว จะโลกอีกแล้ว เดี๋ยว อ๋อ ขึ้นบนชัวร์ อย่างนี้ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วะ19 19วันจันทร์ที่น้องน่าจะไปโรงเรียนกัน วันนี้ก็บอกเลยนะฮะ ลองคลิปช้าหน่อยเราเพิ่งมาอัดตอน 4:17 นะฮะ มีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะฮะ ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาก็ มันมีแล้วแหละ มีให้พวกน้องเนี่ยแหละ มาจัดยาวๆครับ อู้ยังวันนี้รอบนี้เป็นไง ยังไม่ตาย เดี๋ยวไม่อยากพูดอย่าพูดเดี๋ยวล่วงมานี่แบบ <laughs> นะฮะ โอเค เฮ้ย หลักสี นั่นแหละเวลแล้วดึกแล้วครับผม ไม่น่าตกเลยนะพวก อันเนี้ย โอเค สีบล็อกอีกแล้ว โอ้ my god เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ my god สีบล็อก โอ้ my god ทำไมไม่ผ่านเดี๋ยวมันไม่ได้ยากนะพวก โอเคตอนนี้ผ่านปุ๊บไปเลยไปแล้วไปเลยโอ้ ไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่ตกไม่เอาไม่ตกโอ้ ไปไหนต่อ อ๋อ อ๋อไอ้โอ้ยไอ้เดี๋ยวทำใจเย็นกันทำใจเย็นกัน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน โอ้โห โอ้โหเฮ้ยสีอะไร เฮ้ยโอ้ ลง โอเคแอก แอกแอกเอ้ยไม่แอกเยี่ยม โอเค เฮ้ยติดตรงนั้นนั่นเองสี่บล็อกโอ้ my god เดี๋ยวบอกแล้วจะไม่ตกนั่นน่ะอันนี้อันหลังนี่เริ่มยากสี่บล็อกเนี่ยโอ้ my goodness <laughs> โอ้ my goodness นะฮะ ถัดไป โอเค โอเค ถูกใช่ไหม ถูกทางใช่ไหม มาถูกทางใช่ไหม อ๋อ แต่เราขึ้นมาข้างบนอ๋อเผื่อมีคนตกอ๋อไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ โอเคเยี่ยมชึบอ๋อ checkpoint เหรอ อ๋อฮะ อ๋อ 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 <coughs> เยี่ยม อันไหนต่อ โอเค อุ้ยตกอย่าเพิ่งใจเย็น อ๋อ อ๋อไปได้หมดสองข้างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น งง คือเมื่อกี้เกือบตกด้วย No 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 โอเค <coughs> เยี่ยม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย Oh my god โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหไปเลยเยี่ยมไป อ๋อ ไปวน ทางนี้โอเค โอเค เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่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  อ๋อ เอ้ยโอ้ย ไอ้เยี่ยมโอ้โห บันไดวู้ฮู้ บันไดวู้ฮู้ วู้ฮู้ จำดาวลงข้างล่าง โอ้โหว้าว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  โอ้อ๋อเข้าใจละ โอเคไปไหนต่อ เฮ้ยโอเคโอ้ บ้านดีเป็นสีอยู่ข้างล่างนะฮะ อ้าวใจเย็นน่า ไม่เคยเล่นอ๋อติดหัวโอ้โห เยี่ยม ไปนี่ ไปทางโน้น โอเค เดี๋ยวติดหัวเดี๋ยว ติดหัว โอเคอ๋อลงทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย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 เกือบล่วงเดี๋ยว โอเคโอ้โห โอเคโอเค โอ้โห Oh my god เดี๋ยว โอเค เข้ารู ใช่ไหม เอา โอ้ my god โอ้กลับชัวร์ใช่ไหม คือไปไม่ได้นะฮะ โอเครู้เรื่อง คือเราต้องผ่านตรงนี้นะฮะแล้วมันบันไดมันไม่มีอยู่แล้วด้วยก็ตายชัวร์โอเคเดี๋ยวจะมาเล่นใหม่แป๊บนึง <laughs> โอเคไม่ได้ทำไมเราไม่กดทับคิวแทนนะฮะไปโอเค มาเล่นใหม่เล่นใหม่คือตรงนั้นต้องเล่นให้ผ่านใช่ไหม ติดหัว เอ้ยขับคิวโอเครีบเลย โอ้ my god แล้วรอบแรกผ่านไปได้ไง โอ้200แล้วโอ้ย แบบนี้คิดว่าง่ายมันยากแล้ว โอ้ย อย่างนี้สิต้องอย่างนี้ อย่างนี้ โอเค โอ้ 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 เฮ้ยวู้ฮู้ เยี่ยมผ่านแล้วเว้ยอ้าวจบแล้วเหรอ200โอ้มันเล่น167โอ้ my god โอเค วันนี้ก็มาก็ <laughs> ซีทุกท่านครับผู้ใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยณที่นี้ด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์และติดตามกันด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับผม3 2 1วู้ฮู้